สวัสดีครับทุกคน เช้าแล้วนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายเลย ก็ผมทำภารกิจส่วนตัวคือล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูบรรยากาศ รอบนอกที่เป็นหมอกนะครับ ตอนนี้ทอยรออยู่นู่นแล้ว นะครับ เราเดินไปตรงนู้นเลย พร้อม ไป
เดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปดูทางฝั่งทิศตะวันออกก่อน
ซื้อแล้วเอากันนะ
เอาเหรอ เอาฝั่งที่เป็น
ไปดูฝั่งหมอกข้างล่างหมอกมันมีไหม
โอเค เป็นฝั่งที่เป็นที่พักของเราก่อนนะครับ เพราะว่ามันมี2โซน โอเค เดี๋ยวเราเดินลงไปกันก่อน ไป ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:25 ราวๆ 6:30 ได้ ก็ถือว่าคือ ตื่นนอนประมาณ 5:45 แต่ว่าไม่นึกว่า จะสว่างเร็วขนาดนี้ ครับ ไม่ได้มีภาพช็อตตอนกำลังจะสว่างนะ มันสว่างไปแล้ว ไงวะ
มันไม่ชัดเท่าไหร่
เดินลงไปอีกวะ
ถ่ายรูปอยู่
ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ ซึ่ง อีกฟากหนึ่ง ก็ไม่น่าจะมีทะเลหมอกเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ดูจาก ทิวทัศน์ตอนนี้คือสว่างมากแล้วอ่ะ ไม่มีหมอกครับทุกคน เพียงแต่ว่า มาดู แดดยามเช้า ซึ่งที่ทอยมา ครั้งก่อนเนี่ยคือมีหมอกทั้ง2ครั้ง สวยงาม
สวยงาม
<laughs> ทางนี้ไม่มี
ไม่รู้ว่าเพราะว่ามันเราได้พักอีกทิศหนึ่งหรือเปล่า
เป็น
ทำให้เราเห็นหมอกไม่ค่อยชัด หรืออาจจะเห็นหมอกที่สายกว่านี้
โอเค โอเค คือตอนนี้เรายังลุ้นได้นะว่าหมอกมัน มีหรือเปล่าถ้าสายกว่านี้นะ
ใช่
อันนี้เดินลงมา ข้างล่างแล้วครับ
เนี่ย ที่พักทางนู้นก็หันไปทาง ตะวันออก นี่ก็ทางตะวันออกเหมือนกัน เนี่ยสีแดง
เออว่ะนั่นก็ คือที่พักข้างบนที่คือตอนนี้ที่ผมชี้ไปนะครับทุกคนมันจะ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกก็คือทิศทางนี้หมดเลย เป็นทิศที่แดดออก เราก็จะเห็นทะเลหมอกเป็นอันดับแรกๆถ้าเช้า
แล้วแอบมีหมอกตรงนี้ จุดชมวิวด้วยนะร้านกาแฟ
โอ้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ ลองเข้าไปตรงซอกๆไหม หมอนอิงดาว หมอนอิงดาวเนี่ยแหละครับที่เป็นที่พักของทอยตอนครั้งที่แล้วเมื่อตอนต้นปี ครับก็
มีหอ
อ๋อนี่ครับอันนี้คือที่พักหมอนอิงดาว ซึ่งตอนนั้นทอยพักแบบนั้นนะแบบหลังคามุงกระเบื้องนั้นปะ
มีเบียร์ ใช่
นั่นนะครับ
เฮ้ยแบบไม้ไม่ใช่เหรอ แบบไม้ได้อีกฝั่งหนึ่ง
ฮะ
อ๋อเออเนี่ยแบบนี้แบบนี้
แบบนี้ครับแบบนี้ที่ทอยพักครั้งก่อน อ๋อ แล้วก็ข้างล่างครับเป็นจุดกางเต็นท์นะครับเพิ่งเห็นนะเนี่ย จุดกางเต็นท์รอบเลยครับ
ดีดี
อืม
แต่รอบนี้ก็มาแค่ปีนะ
อืม
เริ่มเวียนมา
อืมอืม
ไม่สวย
ตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมาจากจุดที่ผมไปยืนดูวิวเมื่อตะกี้แล้วนะครับ เป็นที่พักของม่อนอิงดาว และที่สำคัญวันนี้ครับ เราไม่ได้เห็นหมอกกันนะครับ เพราะว่าแดดเนี่ยออก
ปริมาณหมอกไม่มีนะครับไม่มีเลย คือไม่มีเลยนะครับอันนี้มา ปลายฝนต้นหนาวนะครับช่วงเดือนพยต้นเดือนพยเนี่ย อาจจะแล้วแต่บางวัน ที่มีฝนก็ได้หรือ แล้วแต่บางสภาพอากาศที่ ทำให้มีหมอกเกิดขึ้นนะครับแต่วันเนี้ยที่ผมมาไม่มีหมอกนะครับ ไม่มีเลย นะครับตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแดด แรงมากนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแดดค่อนข้างดีเลยครับรับวิตามินดียามเช้า แล้วก็ตอนนี้จะมาที่ ชมวิวที่ปลายทางราคาครึ่งร้อย แต่ว่าวิวหลักล้าน อันนี้ก็เป็นร้าน เฮ้ยเนี่ยก็ดีอยู่นะ แต่ว่าคล้ายๆของเราที่เราเห็นแต่ว่าเราอยู่ตรงนู้น ดีไหมเราว่าดีไหม
และนี่คือวิวสวยๆจากดอยม่อนแจ่มของร้านกาแฟที่อยู่บนดอยนะครับ ซึ่งได้วิวที่สวยมากๆ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยไกลสุดหูลูกตาเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงแล้วครับผมลงบนดอยแล้ว
จอดสองแถวก็จอดแถวนี้กันป่ะ
อ๋อ โอเค ทุกคนถ้าหากว่าใครอยากจะมานะครับ คือ <laughs> มันจะมีสองแถว <laughs> แต่ว่าไม่ชัวร์นะครับว่า จะขึ้นตรงไหนยังไงนะครับ แต่ว่า มีสองแถวจอดอยู่ อ๋อ
ต้นไก่จริงป่ะ
ตอนนี้คือ
หยองหรืออย่างวะ
สูงกว่ามุมเราหน่อย
ผมเราไปยืน
โอเค คือตอนนี้ครับก็เป็น mission fail ในเรื่องของไม่มีหมอกให้เห็นในยามเช้า แต่ก็แดดมีอะไรปกติครับ คือตอนนี้ทุกคนก็เริ่มตื่นขึ้นมา เริ่มมีความคลึกครื้นนะครับในดอยม่อนแจ่ม มีความคลึกครื้นในดอยม่อนแจ่มนะ ก็เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปจะไปดูสวนดอกไม้ แล้วก็อุทยานพันดอกไม้ แล้วก็จะลงไปข้างล่างละ ก็โอกระจู นะไปกินร้านต้นตำรับก็คือสาขาแรก
แต่เดี๋ยวเราจะแวะร้านกาแฟก่อน ระหว่างทางตอนลงม่อนแจ่ม
อ๋อโอเคตอนลงม่อนแจ่มจะมีร้านคาเฟ่อีกอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะ ทำเป็นคล้ายๆกึ่งรีวิวให้ดู ไปกิน soft drink เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเก็บมุมนี้อีกนิดนึง
ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ซึ่งทริปเชียงใหม่เนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมยังไปร้านคาเฟ่และสวนดอกไม้ที่เชียงใหม่ตอนลงดอยด้วย ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ